บรรยากาศตอนเช้าครับผม ช่วงเวลา เกือบแปดโมงแล้วครับ ยามเช้าครับผม ขับรถไปเรื่อยๆฮะหาหมายดูหมายไป ตามข้างทาง สวัสดีครับ อยู่กับผมน้านนท์ สายชิวนะฮะ วันนี้พามาตี ปลานา ปลาช่อนนาครับ อันนี้ทีมงานเรามาด้วยครับ
ครับ
น้ารอนพาเพลินครับผม ได้แล้วครับได้ตัวแล้วครับ ได้แล้วครับโอ้โห
หมายแรกเลยครับ
หมายแรกครับผม บังรอนครับ
ว่าจะวัดแล้วนะทีแรก
ได้ตัวเดียวครับ
<laughs> ไปส่ง
ตัวแรกเลยครับผม สวยสวย ให้รอนถ่ายรูปก่อน ถ่ายคลิปไม่ทันครับ
ผมก็ตีย่างหลายรอบแล้วนะ แต่ไม่กินเลย
กดถ่ายคลิปไม่ทันครับ
สวยเลยอ่ะ
ใจนี้ครับผม
ว้าเพราะงั้น
กดถ่ายคลิปไม่ทันครับ
กดถ่ายคลิปไม่ทันด้วยอ่ะ เออ
ใช้สวยครับผม
ไปสวยเลยอ่ะ
ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะครับ
ฮะ
มองไม่เห็นเลยครับ กบยางหลังหนามครับตัวสีเหลืองครับผม
แปะซะ
ตำกันต่อครับ
ตัวใหญ่ถ้าตัวใหญ่แปะซะ
ปลาช่อนที่เราหามาได้ครับวันนี้ฮะสองแต้ม ช่วงประมาณสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงได้นะลากออกไปสองชั่วโมงกว่า กว่าจะถึงหมาย เราหากันแค่พอกินครับกะว่าเอาสักสองตัวสองสามตัวเพื่อจะ เอามาทำเผาเกลือกินนะฮะ ไม่เอาเยอะครับ วันว่างๆของทีมงานสายชิวครับผม